สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเภสัชอยากเล่านะครับ ผมกลับมาเจอกันในเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe ฝากกดด้วยนะครับทุกคน ก็หลายๆคนก็คงทราบอย่างดีนะครับ ใครที่ติดตามได้มาเรื่อยนะครับ ก็คงจะรู้อยู่ว่าเน็ตนะครับ ก็กำลังทำร้านยาของตัวเองอยู่นะครับ เป็นร้านยาแห่งแรกของตัวเองนะครับ
เภสัชก็อยู่ประมาณตรงนี้แหละครับผมก็จะมีโต๊ะเน็ตวางตรงนี้ตัวนึงแล้วก็แคชเชียร์นะครับตรงนี้ อันนี้คือ สูง110เซนพอมามันสูงแต่เราชอบเนาะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้เริ่มต้นอนาคตใหม่นะครับ หลังจากที่เราเคยทำเป็นลูกจ้างของเขาที่ร้านยาแห่งหนึ่งที่อโศกนะครับแถวสุขุมวิทเนาะตอนนี้ก็กำลังทำร้านยาตัวเองอยู่ก็มีคำถามหลายๆอย่างมาเลยมากเลยนะครับสำหรับคำถามที่เจอบ่อยก็คือว่าเฮ้ยเน็ตเปิดร้านยาตอนนี้เนี่ยไหวแล้ววะ
น้องเน็ตครับ เปิดร้านยาช่วงโควิดนี่น้องคิดถูกหรือว่าคิดผิด เฮ้ยเน็ตเปิดช่วงนี้ดีนะ คนไข้เยอะเขาไม่ค่อยไปโรงพยาบาลเน็ตคิดถูกหรือคิดผิดหรือว่าลงทุนเท่าไหร่ลงทุนยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ
เน็ตก็เลยจะทำเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับ ผมอาจจะเป็นหลายๆ EP ต่อๆกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มันแบบคนดูเยอะก็จะมี EP ต่อๆมานะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าทำไมเน็ตถึงอยากจะเปิดร้านยานะครับ ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนใครที่ติดตามมาเรื่อยๆนะคงรู้ว่ามี2อย่างที่เน็ตอยากจะทำหลังจากที่เรียนจบก็คืออันดับแรกคือการเป็นผู้แทนยาหรือว่าเซลล์ขายยานั่นเองเนาะผมชอบเดินทางชอบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นต่างๆ อยากจะเดินทางเนาะชอบคุยกับคน
กำลังขายของนะครับพี่ครับเพจเภสัชอยากเล่านะครับ ช่องเภสัชอยากเล่านะครับอยากจะบอกว่า
พี่เป็นแอดมินหรือเปล่าเขาเนี่ยแอดมินเพจหรือเปล่า
มีรูปของพี่ทุกคนในช่องผมเลยนะฮะ
แต่แอดมินตอบผมมันค่ะนะ
ที่สองคือการเปิดร้านยานะครับ หรือว่าการทำงานร้านยานะครับ ก็ เราเคยทำงานร้านยามา2ปีแล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้มาจากร้านยานู่นนี่นั่นการคุยกับลูกค้ายังไงอะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากจะ อยากกลับไปอยู่ที่บ้านอยากจะเปิดร้านยาของตัวเองนะครับ ถ้าหากถามถึงโอกาสที่จะสามารถขายได้ไหมก็ตอนนี้เศรษฐกิจของไทยก็อยู่ในช่วงที่ว่าต่ำลงเนาะเป็นกราฟพุ่งลงเหวเลยก็ว่าได้เนาะอะไรก็แพงหมูก็แพงข้าวยากหมากแพงไข่ก็เริ่มแพงแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ เราอะตั้งใจทำมากๆก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นไงก็แต่ก็ว่าจะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะขายก็เน็ตว่ายังพอมีอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้โควิดเนาะโควิดระบาดอย่างที่ใครๆก็รู้นะโอไมครอนค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแบบติดกันง่ายมากๆคนหลายๆคนนั่นเลยจะไม่อยากไปคลินิกบ้างเอ่ยไม่อยากไปโรงพยาบาลบ้างเอ่ยสิ่งใกล้ตัวที่หลายๆคนนึกถึงก็คงหนีไม่พ้นร้านยานะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราจะสามารถขายยาได้นะครับ ต่อมาคือเงินลงทุนหลายๆคนก็ถามเข้ามานะว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่ในการเปิดร้านยานะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าทุนมันจะมีส่วนใหญ่คือจะมี2ส่วนคือ1คือการทำร้านคือตกแต่งร้าน built-in ร้านทำชั้นเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับส่วน2คือพวกของขายในร้านหรือว่าสินค้าและพวกยาอาหารเสริมเวชภัณฑ์นมผงเด็กแพมเพิร์สเด็กอะไรก็ตามแต่จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็ถ้าหากเราจ้างแบบทีม built-in มาเลยก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่า งานดีแล้วก็สวยนะครับ เหมือนเพื่อนเน็ตเปิดที่ขอนแก่นเร็วๆนี้เนาะคือร้านสวยมากๆเนาะแบบเฮ้ยน่าเข้ามากแบบ modern แบบมินิมอลอย่างกับคาเฟ่เนาะส่วนของเน็ตน่ะเน้นเลือกที่จะทำร้านด้วยตัวเองนะครับ ก็ทำแบบว่าอยากได้ชั้นแบบนี้ก็ส่งให้ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ช่างเขาทำกี่บาทกี่บาทก็คุยราคากันอยากได้ตู้แบบนี้ลืมบอกไปว่าตู้ที่เน็ตจะใช้จะเป็นตู้มือสองนะครับ ซื้อต่อมาจากรุ่นพี่อีกทีนึงนะ ถ้าถามว่า สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเปิดร้านยาคืออะไร ตอนระหว่างทำก็ยากแล้ว แต่ได้คิดว่าหลังจากที่ทำร้านเสร็จแล้วสิ่งที่ยากที่สุดคือทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักร้านเราทำยังไงที่จะสร้างตัวตนว่าเฮ้ยตรงนี้มีร้านขายยานะ ตรงนี้มีเภสัชบริการนะครับ เราก็น่าจะยากที่สุดสำหรับเน็ตแล้วเนาะว่าต้องทำยังไงให้เขารู้จักเรา แต่ว่าถ้าหากเขารู้จักเราแล้วยังไงเขาก็เน้นว่าเขาคงกลับมาหาเราเหมือนเดิมเพื่อนๆเป็นไหมแบบว่าเฮ้ยเคยซื้อยาร้านนี้ ก็จะซื้อร้านเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำคือร้านนั้นแหละนอกจากเราจะไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างถิ่นเนาะ ก็ซื้อไปร้านยาตามทางมีตรงไหนขายก็ซื้อตรงนั้น แต่ส่วนมากลูกค้าจะติดใจร้านที่เราเคยไปซื้อนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ยากเนาะอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่กำลังดูอยู่นะครับที่เรียนเภสัชอยู่หรือว่าจะเป็นปีไหนก็ตามแต่นะได้เชื่อว่าหลายคนคงมีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านยาเหมือนเน็ตเพราะว่าคงเป็นอีกหนึ่งความฝันของคนที่เรียนคณะเภสัชเนาะเรียนตั้ง6ปีเนี่ยว่าจบไปต้องมีร้านยาของตัวเองให้ได้สักหนึ่งร้านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่มีคำถามอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการทำร้านยาก็สามารถปรึกษาได้นะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวพี่จะรีบมาตอบให้เร็วที่สุดเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูร้านแบบเต็มดีกว่านะครับเป็น full แล้วว่า จะเป็นยังไงบ้างของมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวพาไป vlog ร้านยานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เจอกันแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ